สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเราก็กลับมาในช่วงใหม่ของเรานะคะ ก็คือ สิบสอง ราศี The Series นั่นเองเนาะ การจะพูดเรื่องราว สิบสอง ราศีเนี่ยอลิซจับมาเป็นซีรีส์เลยดีกว่าว่าเราจะมาพูดกันในเกี่ยวกับหัวข้อตัวตนเนาะ มันมันเป็นในเรื่องของการทำนายได้ไหม ก็เป็นการทำนายได้ด้วยเหมือนกัน ในส่วนนี้อลิซจะพูดเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับ สิบสอง ราศี มันเป็น general มาก เป็นการอ่านแบบทั่วไปมาก ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะตรงกับคุณสุดๆ หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ให้คุณลองไปปรับใช้ปรับฟังดูเนาะ บางคนก็อาจจะไปดูแบบลัคนา บางคนก็ลองดูแบบตัวของราศีตะวันตกอะไรประมาณนี้ละกัน ลองฟังดู ลองฟังดู ไม่อยากให้เครียด อยากให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้เนาะเป็นของชาวราศีตุลนั่นเองเนาะ ชาวราศีตุลของอริสเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน อ่า นะ ใครที่เกิดในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่อยู่ในราศีตุลของที่อริสอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาพูด อี พี แรกกัน เกี่ยวกับเรื่องของความลับนะคะ ความลับที่อาจไม่ลับก็ได้ <laughs> อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นมุมมองของไพ่ดีกว่า เพราะว่าคุณอาจจะแบบไปฟังหลายๆที่ไปอ่านมาเนาะว่าราศีเราเป็นยังไงเป็นคนแบบไหนอะไรประมาณนี้ ดังนั้นลองฟังอีกมุมหนึ่งก็ได้ที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของความลับของคุณ หรือสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ก็ได้เหมือนกัน ลองจะได้ไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ อย่างแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ใครยังไม่ได้กด subscribe กดกันนิดนึง <laughs> นะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ เราอยากมีครอบครัวใหญ่ๆ <laughs> อ่ะ วันนี้ใช้โมนาลิซานะคะ โมนาลิซา Tarot นั่นเอง มาจับให้กับชาวราศีตุลนะ อย่างแรกที่อลิซจะดูเนี่ยต้องเป็นเรื่องราวของแบบตัวตนความคิดต่างๆ อลิซหยิบไพ่มาให้แล้วนะคะ ในใบแรกที่ได้มาอลิซต้องบอกว่า โห เห็น feel แรกแล้วก็รู้สึกแบบทำไม dark จังหวะ ชาวราศีตุลทำไม dark จัง <laughs> ทำไมรู้สึกแบบหมองดู negative อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลิต้องบอกว่ามันอาจจะกำลังพูดเรื่องราวความลับของคุณก็ได้ที่คุณอาจจะแบบ เป็นจุดที่คุณยังไม่ตื่นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ในด้านของ dark dark เนาะ ชาวราศีตุลเนี่ยจริงๆถ้าใครรู้เนี่ยก็อยู่ในราศีที่เป็นตาช่างใช่ไหมคะ มีความเที่ยงธรรม มีความรักสมดุลนะ ถ้าคุณไปฟังอะไรทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะมีอะไรประมาณนั้น อ้อ อลิสลืมบอกเลยว่าคุณอยู่ในชาวราศีของธาตุลมนั่นเองเนาะ แปลกมากความสมดุลความเที่ยงตรง แต่ว่าอยู่ในของอะไรคะ ของธาตุลม <laughs> ธาตุลมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบฉวัดเฉวียงเนาะ ไม่ค่อยแบบว่าคงที่จะไหลไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ละกัน ดังนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไพ่อยากจะมาบอกกับตัวคุณว่าถ้าตอนนี้เนี่ย ตัวตนของคุณกำลังเครียดอย่างแรกเลย ความลับที่ไม่ลับคือเครียดง่ายมาก ชาวตุลวิตกจริตง่าย กังวล เหนื่อย คือเป็นคนที่คิดมากอะ อันดับต้นๆของราศีแล้วแหละ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะ เป็นความลับที่มันอาจจะคุณรู้อยู่แล้ว หรือคุณอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่า เฮ้ย เราเป็นคนคิดมากขนาดนั้นเลยหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยลองไปถามเพื่อนๆ หรือคนบุคคลภายนอกดูเนาะว่าเขามองเราเข้ามาเนี่ย เขามองเราเป็นคนคิดมาก แล้วก็เป็นคนแพนิคหรือเปล่า วิตกจริต แล้วก็กังวล ตื่นตูมอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นสายที่แบบ เฮ้ย ใช่เหรอวะ มีอะไรอีกวะเนี่ย มันเกิดอย่างนั้น มันเกิดอย่างนี้ อลิสเลยรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นเรื่องนึงที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แต่ว่าตัวตนอีกด้านนึงอลิสต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหลาย หลายอะไร ไม่ต้องบอกว่าหลายอารมณ์ ไม่ใช่หลายอารมณ์ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดูแลอะไรที่เป็นในพื้นที่ของตัวเองอะได้ดี คือเหมือนแบบเรารู้สึกว่าชาวราศีตุลทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่เป็นเรื่องราวของตัวเองอะได้ดีมากๆ จะเป็นสายฮีลสายช่วยเหลือได้ไหม ได้เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกแหละ จะให้ไปซะหมดจนบางทีตัวเองเป็นทุกข์เองอย่างเงี้ย ก็เป็นของชาวราศีตุลเหมือนกันนะ ไอ้ด้านของตัวตนของคุณช่วยคนอื่นจนแบบตัวเองหมดแรงอะ เออ อะไรประมาณนั้น ทีนี้ถ้าเรามาดูใน mindset ด้านความรักกันบ้าง ถ้าในด้านความรักอันนี้ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยต้องแบบขี้หวงอืม ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้เจอของของฉันแล้วแบบฉันหวง ฉันมาทวงของฉันคืนอะไรประมาณนี้เลยนะ จะถามว่ารักแรงหึงแรงไหมไม่ใช่ แต่เป็นคนที่หวงของ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างที่ริบอกไปเนาะ ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ดูแลในพื้นที่ของตัวเอง ดังนั้นจะไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่าย คุณจะสามารถแบบว่าเฮ้ยปล่อยให้แฟนเนี่ยไปแบบเที่ยวหรือแบบมีความรักที่ให้อิสระได้ แต่ต้องมีขอบเขตในด้านของการที่สร้างเขาเรียกความไว้ใจอะไรประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งชาวราศีตุลเนี่ยไม่ค่อยระวังหรือระแวงอะไรคนรักเท่าไหร่หรอก เป็นสายที่แบบว่าปล่อยปล่อยปล่อยชิลๆมากๆเลย แต่ถ้าใครมายุ่งกับคนรักปุ๊บเอาแล้ว <laughs> เอาแล้วว่าเรารู้สึกว่าถูกแย่งของไปอะไรอย่างเงี้ย ถูกแย่งอะไรไป ชาวราศีตุลจะไม่ชอบมากๆเลย ดังนั้นในด้านของความลับด้านความรักนะ อันนี้ต้องบอกใครมาส่องชาวราศีตุลเนี่ย เวลาที่ได้รักกับเขาหรือจีบกับเขาเนี่ย คุณต้องมั่นใจด้วยนะว่าคุณมีค่าพอ เพราะเราต้องบอกว่าชาวราศีตุลเองเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบคนหรือรักคนที่ที่เขารู้สึกว่าให้ให้เกียรติเขา เทิดทูนเขา แล้วก็ค่อนข้างมีแบบความเก่งกาจอะไรด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ มันจะดึงดูดกับชาวราศีตุลมากๆเลย เออ ไม่ไม่ต้องดีเลิศประเสริฐศรีอะ แต่แบบถ้าเก่งมาด้านใดด้านหนึ่งมันมีเสน่ห์มากๆสำหรับชาวราศีตุลเนาะ เราก็เลยมาดูในด้านจุดแข็งกันบ้างเนาะ จุดแข็งในที่นี้นะของชาวราศีตุลเป็นยังไง อ่ะ เรามาดูกัน ภาพแบบหืม ออกแนวอีโรติกเบาๆนะ ด้านจุดแข็งเนี่ยเราต้องบอกว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ให้เก่งเนาะ ให้คนเยอะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ยุติธรรมนะ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะต้องมีการแบบเหตุและผลค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยไอตัวเหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันส่งไปในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ของชาวราศีตุลเองเนี่ยมักจะอยู่อยู่ๆจะปล่อยก็ปลดปล่อยออกมาเลย ถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ต้องบอกเหตุผลสำคัญนะ แต่ชาวราศีตุลคุณรู้ไหมความลับของคุณด้านจุดแข็งคือการทำตามอารมณ์คุณนั่นแหละ เหตุผลอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยก็ได้เหมือนกันนะ เออ มันเป็นจุดแข็งเด้อ คือบางทีคุณทำไปแบบ passion แรงปรารถนา แรงผลักดัน นั่นคือสิ่งที่อาจจะทำให้คุณได้คว้าหรือสำเร็จกับสิ่งที่คุณต้องการ เช่นน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วคุณน้องกำลังเรียน แล้วกำลังอยากจะได้อ่าคณะที่เราต้องการใช่ไหม หนูต้องมี passion หนูต้องมีแรงผลักดันว่าหนูจะไปเพราะอะไร มันไม่ใช่แบบแค่ว่าหนูเก่งแล้วหนูต้องอ่านหนังสือเยอะๆ มันแบบไอ้เรื่องพวกนั้นคือ basic ที่หนูต้องทำ แต่ตัวอารมณ์ที่มันคือความอยากได้ ไอ้ความได้ต้องได้อะไม่ได้ต้องได้อะมันต้องมี ชาวราศีตุลตรงนี้เป็นจุดแข็งที่ตัวเองอะลืมไป หรือพลาดไปหรือเปล่า ดังนั้นลองไปปรับใช้ดูอาจจะได้อะไรดีๆกลับมาก็ได้ เมื่อมีจุดแข็งจุดอ่อนของเราก็คือให้จนหมดตัวอย่างที่บอกเลยเป็นเรื่องเดิมที่เลยต้องพูดว่า บางทีเราเรา panic เกินไปวิตกเกินไป เราเลยทำอะไรเพื่อคนอื่นค่อนข้างเยอะ เพราะเรากลัวการถูกตัดสินกลับมา เราไม่ชอบให้ใครมาตัดสินว่าเราเป็นคนแบบนั้น เราเป็นคนแบบนี้ เราไม่เก่ง หรือเราเป็นคนเห็นแก่ตัวหรืออะไรเนี่ย มันเลยทำให้ชาวราศีตุลเนี่ยให้ทุกอย่างกับคนภายนอกเนี่ยไปซะหมดจนบางทีแล้วเนี่ยตัวเองกลับไม่เหลืออะไรเลย ตรงเนี้ยเวลาเราจะใช้ใจแลกใจหรือเราจะสร้างความเชื่อใจให้กับคนภายนอก เราต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นมีศีลที่เท่าเราหรือเปล่าศีลศีลที่เท่าเราตรงเนี้ยที่ต้องบอกว่าไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของแบบการระแวงเพื่อนหรือบริวารนะ แต่เราอยากให้ชาวราศีตุลให้ให้ถูกคนน่ะ ไม่งั้นมันจะเข้าสู่โหมดสุภาษิตทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปเลยนะจ๊ะ ชาวตุลเองบางทีให้ให้เต็มที่เลยแล้วมักจะถูกทำร้ายกับการที่เราให้ไปด้วยดังนั้น ระวังเรื่องนี้นิดนึงนี่คือจุดอ่อนของชาวราศีตุลที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้เลยก็ได้นะคะ ระวังไว้นิดนึง หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลย อะไรที่ริพูดจาร่วงเกินไป กราบขอโทษณตอนนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเรานะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ก็บายจ้า